ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปวันนี้ผมมีเรื่องจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ID เกม ROV ราคาถูกๆ หรือสนใจขาย ID เกม ROV ผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับเพจแอดมินต้น TP7 บริการดีและประกันว่าไม่โกง ไม่เกรียนซื้อขายรหัสปลอดภัย 100%นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คู่อยู่ผม SOGER ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวอย่าง KRIZZIX หรือว่าตัวกบเขียวนะครับ ในตำแหน่งของโรมมิ่งแบบละเอียดครับ วันนี้ผมจะแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rune ไอเทม พลังแฝง skill combo skill และแนวทางการเล่นต่างๆของตัวอย่าง KRIZZIX หรือว่ากบเขียวนั่นเองครับ ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้หลุดแบนบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้สายโรมมิ่งก็ควรจะเลือกไว้ก่อนครับ เพราะฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมาก แล้วก็เป็นตัว top ในตำแหน่งของตัวโรมมิ่งนั่นเองครับ เป็นไปได้ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่แบนหรือฝั่งตรงข้ามไม่หยิบ เราควรจะหยิบตัวนี้มาก่อนครับ มันจะช่วยทำให้ทีมเราได้เปรียบมาก ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเปิด teamfight จังหวะ teamfight ฮีโร่ตัวนี้เป็นโรมมิ่งที่เก่งมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หลุดแบนค่อนข้างจะบ่อยแนะนำให้เลือกนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มจากเซต rune ของฮีโร่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับเซต rune ของฮีโร่ตัวนี้ก็ใช้เป็นเซต rune พื้นฐานของตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ ใช้เป็น Golden Body 10 เม็ด Protect 10 เม็ด Prowess 10 เม็ด สถานะที่จะได้ก็คือเกราะบวก 23 พลังชีวิตบวก 1162 ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 4%ฟื้นฟูพลังชีวิต 5 วิบวก 52 หน่วย ความเร็วในการโจมตีบวก 10%ลด cooldown บวก 6%นี่เป็นเซต rune พื้นฐานของฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งครับ สามารถใช้ได้กับโรมมิ่งทุกตัว ใครที่ยังไม่มีก็ผมแนะนำให้ซื้อไว้ก่อนนะครับ มันเป็นเซต rune ที่ค่อนข้างจะคุ้มมากๆครับสำหรับเซต rune เซตนี้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตพลังแฝงที่ฮีโร่ตัวนี้สามารถใช้ได้และนิยมใช้นั่นเองครับสำหรับสายหลักแน่นอนครับ นิยมใช้แค่รูปแบบเดียว นิยมใช้เป็น Devil Awakening นะครับ ลด cooldown และก็ลดความเสียหายนั่นเอง การใช้พลังแฝงรูปแบบนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับฮีโร่ตัวนี้แล้ว การที่เราสามารถใช้ skill 1 skill 2ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับลด cooldown แล้วก็ลดความเสียหายด้วย ค่อนข้างจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับสำหรับสายหลัก ต่อมาก็จะเป็นสายรองครับ สายรองผมใช้เป็นวิ่งเร็วเมื่ออยู่ในน้ำ หรือใครจะใช้เป็น Tower Blessing ก็ได้ครับ แล้วก็เวล 2 ผมใช้เป็น Regrowth นะครับ เอฟเฟกต์ฟื้นฟูแล้วก็เอฟเฟกต์สร้างโล่ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้น 10% skill 2 ของเราได้โล่ด้วยนะครับ เมื่อจังหวะที่เรารวบโดน หรือไม่บางคนก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังชีวิตจาก creep ก็ได้ครับ มันไม่ผิดนะครับสำหรับสายรองสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนั่นเองครับ ต่อมาผมจะขออธิบายเกี่ยวกับ skill ของฮีโร่ตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ย้ำนะครับแบบคร่าวๆครับ เริ่มจาก passive ของมัน passive ของมันผมอยากให้สังเกตตรงคาถาครับ คาถาของฮีโร่ตัวนี้จะเรืองแสงครับ เมื่อเราโจมตีฮีโร่เป้าหมาย จะทำการ slow ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่โดนโจมตี พร้อมกับสร้างโบนัสความเสียหายเวทนั่นเองครับ โจมตีปุ๊บเห็นไหมจะ slow ฝั่งตรงข้ามพร้อมกับสร้างโบนัสเวทนะครับ แล้วก็เมื่อเราวิ่งออกจากระยะมองเห็นของฝั่งตรงข้าม passive ก็จะกลับมาทำงานครับ คาถาจะเรืองแสงนั่นเอง สังเกตง่ายๆครับสำหรับ passive ของฮีโร่ตัวนี้คาถามันจะเรืองแสงแสดงว่า passive พร้อมใช้งานครับ ต่อมาจะเป็น skill หนึ่งของฮีโร่ตัวนี้ครับ เมื่อเรากดใช้จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ พร้อมกับทำการพรางตัวครับ ไม่ใช่หายตัวนะ แต่เป็นการพรางตัว ฝั่งตรงข้ามยังมองเห็นเหมือนเดิมครับ นอกจากนี้เมื่อเราวิ่งผ่านฮีโร่ฝั่งตรงข้ามหรือวิ่งไปโดน จะทำการสร้างความเสียหายเวท พร้อมกับลดเกราะกันกายภาพและเกราะกันเวทฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ต้องบอกว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ skill หนึ่งของมันสามารถลดเกราะได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะกันกายภาพและเกราะกันเวท เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีและโกงมากๆครับ เดี๋ยวผมจะเปิด stack ของโอมาให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ stack ของโอมาตอนนี้เกราะกันกายภาพอยู่ที่ 553 เกราะกันเวทอยู่ที่ 287 เมื่อเราใช้ skill 1โดน จะทำการลดเกราะทั้ง 2 รูปแบบลงนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเกราะกันกายภาพเหลือแค่ 372 เกราะกันเวทเหลืออยู่ที่ 189 หน่วยนั่นเองครับ มันเป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีมากนะสำหรับ skill 1ของมันครับ ต่อมาจะเป็น skill 2ครับ skill 2เมื่อเรากดใช้จะมีวงขึ้นมารอบตัวเรา หลังจากนั้นเวลาผ่านไปจะทำการรวบฮีโร่ฝั่งตรงข้าม ที่อยู่ในระยะเข้ามาพร้อมกับ stun ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ skill นี้จังหวะที่เรารวบเสร็จ เราจะได้รับเกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และนอกจากเราที่ได้รับเกราะเพื่อนเราที่อยู่ในระยะของ skill นี้ก็จะได้รับเกราะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีมากครับสำหรับ skill 2ของมัน ต่อมาจะเป็น skill ultimate ครับ skill ultimate ของฮีโร่ตัวนี้ต้องบอกว่าโกงและเกรียนมากๆนะครับ จังหวะที่มันกดใช้ มันสามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะหายตัวได้ครับ รวมถึงตัวมันด้วย นอกจากนี้ยังเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยครับ มันสามารถใช้ดักฝั่งตรงข้ามได้ หรือใช้เข้า teamfight โดยที่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ตัวได้นะครับ มันค่อนข้างจะเกรียนมากนะครับ ในการที่เราสามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมเราหายตัวได้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ combo ของฮีโร่ตัวนี้ครับสำหรับ combo ของมันมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้ดูทีละรูปแบบนะครับ เริ่มจากรูปแบบแรกก่อนเลยครับ รูปแบบแรกเราจะทำการกด skill 2ก่อน จากนั้นกด skill 1ครับ วิ่งเข้าไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ทำการรวบมาครับ แล้วก็ตีด้วย passive ครับ นี่คือ combo รูปแบบแรกนะครับ สำหรับ combo รูปแบบที่1นะครับ เราสามารถพลิกแพลงการใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องตี passive ทีหลังครับ เราสามารถกด skill 2 skill 1ตี slow ด้วย passive ก่อน แล้วก็รวบเข้ามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ สรุปแล้ว combo นี้นะครับ จะตี passive ก่อนหรือตี passive ทีหลังก็ได้ แต่เราต้องรวบฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้ได้ และ skill 1เราต้องโดนนั่นเองครับ นี่คือ combo รูปแบบแรกครับ ต่อมาจะเป็น combo รูปแบบที่ 2 ครับ จะเป็นการใช้ combo ของพลังแฝง Devil Awakening ครับ ลด cooldown และก็ลดความเสียหายนั่นเอง ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ กด skill 2ก่อน skill 1วิ่งเข้าไปครับ รวบตีด้วย passive ultimate ต่อครับ จากนั้นก็ skill 2แล้วก็ skill 1อีก 1 ครั้งครับ แล้วก็ทำการรวบอีก 1 ครั้งนั่นเองครับ สรุปแล้ว combo รูปแบบที่ 2 ก็คือเราจะสามารถใช้ skill 1ได้ 2 ครั้ง skill 2ได้ 2 ครั้ง พร้อมกับหายตัวป่วนฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น combo ของฮีโร่ตัวนี้อีกรูปแบบหนึ่งครับ ในจังหวะที่เพื่อนเราออยู่กับเรา เราสามารถกด ultimate ก่อนได้ครับ เพื่อทำการหายตัวแล้วก็กด skill 2เข้าไปรวบฝั่งตรงข้ามได้แบบนี้เหมือนกันครับ การทำแบบนี้จะทำให้เพื่อนเราเข้า teamfight ได้แบบได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่า ultimate ของเรา มันสามารถหายตัวให้เพื่อนได้ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยครับ ในการที่เราสามารถกด ultimate ปุ๊บ skill 2เข้าไปแบบนี้กับเพื่อนร่วมทีม มันสามารถดักเก็บฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แบบ easy เลยนะครับ ลองคิดภาพเล่นๆดูนะครับ ถ้าเราหายตัวให้เพื่อนร่วมทีมไปสัก 2-3 ตัว จังหวะที่เรารวบปุ๊บ แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีโอกาสที่จะได้หนีอยู่แล้วครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Challenger Skill ครับ Challenger Skill Hero ตัวนี้บังคับใช้แค่รูปแบบเดียวครับ ใช้เป็น Flicker นั่นเอง เราสามารถกด skill 2 skill 1แล้วก็สามารถใช้ Flicker เข้าไปรวบแบบนี้ได้ครับ ในการใช้ skill combo กับ Flicker ครับ มันจะทำให้เราเข้าหาตัวฝั่งตรงข้ามได้ โดยที่ฝั่งตรงข้ามคาดไม่ถึง และก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถเข้าไปได้นั่นเองครับ แล้วก็จังหวะที่เรารวบครับ ถ้าเพื่อนเราต่อ damage มาต่อ skill มา ไม่ว่าจะเป็น skill stun skill slow มันมีโอกาสที่ทำให้เราชนะได้เลยนะครับ เราไม่ใช่แค่รวบครั้งเดียวนะครับ หลังจากเรารวบปุ๊บ เพื่อนเราต่อ skill CC มา เราสามารถกด ultimate เพื่อรี skill 2มารวบได้อีกหนึ่งครั้งครับ จังหวะแบบนี้สามารถทำให้เราชนะได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามบอกทุกคลิปนะครับฮีโร่ที่สามารถใช้ skill combo กับ Flicker ได้ ทุกวันนี้มันมีเยอะมากๆ และก็มีทุกตำแหน่งเลยครับ ถ้าเราทำตัวหนึ่งได้ตัวต่อไปมันก็จะทำได้ง่ายหรือทำได้แบบ easy นั่นเองครับ ผมอยากให้ลองฝึกทำกันดูนะครับ ไม่ใช่พูดแต่ว่าทำไม่ได้ทำยากแบบนี้มันก็ไม่เก่งขึ้นสักทีแล้วก็ทำไม่ได้สักทีครับ ต่อมาผมจะแนะนำแนวทางการเล่นฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปสอนเล่นฮีโร่โรมมิ่งแบบละเอียด ไม่ว่าจะเป็น rune ไอเทม พลังแฝง หน้าที่ต่างๆของโรมมิ่งผมเคยทำคลิปสอนแบบละเอียดไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย มันจะช่วยทำให้เราสามารถเล่นโรมมิ่งได้เก่งขึ้นแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอแนะนำแนวทางการเล่นโรมมิ่งแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากเวล1ครับ เวล1เราต้องวิ่งมาก่อนครับ เพื่อทำการเช็ค buff ฝั่งตรงข้าม ว่าป่าฝั่งตรงข้ามนั้น เริ่มที่ blue หรือเริ่มที่ red ครับ จากนั้นเราก็พิมพ์บอกเพื่อนร่วมทีมครับว่าจบบนหรือจบล่างแบบนี้เป็นต้นครับ ต่อมาหลังจากเราเช็ค buff เสร็จครับ เราก็จะทำการโซน buff ไว้ก่อนครับ ถ้าเพื่อนเราเริ่มที่ blue เราก็โซน red ไว้ก่อนครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามจะมาเวทเราก็แค่วิ่งหนีมาครับ แล้วก็ทำการดึง red ออกมา ไม่จำเป็นต้องเข้าไปปะทะให้เราเสียเลือดแบบฟรีๆนะครับ ฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเลือดโดยเปล่าประโยชน์ครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโซนครับ สมมุติว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้าม จบที่เลนล่างครับ1นาที15วิครับ เราควรมายึดพุ่มนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าป่าฝั่งตรงข้ามมา gank เราจะเห็นก่อนครับ mage ฝั่งตรงข้ามอ้อมมาเราก็จะเห็นก่อนครับ มันจะเป็นการโซนที่ได้เปรียบที่สุดช่วงต้นเกมนั่นเองครับ นี่คือพื้นฐานของฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งครับ เราควรจะยึดพุ่มนี้ให้ได้ก่อน1นาที20วินั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็น timing ของ object อย่างมังกรเล็กและก็มังกรใหญ่ที่เราควรรู้ครับ1นาที50วิครับมังกรเล็กจะเกิด เราสามารถติ๊กไปที่มังกรเล็กได้ครับ เพื่อทำให้เพื่อนร่วมทีมเรารู้ว่ามังกรเล็กเกิดแล้ว ป่าเราจะได้ไปเอา mage เราจะได้มาโซน offlane เราจะได้มาโซน ป่าเราจะได้มังกรเล็ก100%ครับ ต่อมาอีก 10 วิก็จะเป็น 2 นาที ถ้ามังกรใหญ่เกิดขึ้นมา เพื่อนเราตีมังกรเล็กอยู่ เราควรจะดึงมังกรใหญ่ออกมา เพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเก็บมังกรใหญ่ได้นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งที่เราควรรู้ครับ ในจังหวะที่ carry เรา wave creep เสร็จแล้ว carry เราวิ่งกลับบ้าน เราไม่ควรจะ wave creep ตรงส่วนนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเรา wave creep ไปก่อนใช่ไหมครับ carry ยังวิ่งถึงตรงนี้ พอ carry เรากลับมา มันไม่มี creep เหลือแล้วครับ แน่นอนว่า carry เราจะจนครับ ถ้าเราทำแบบนี้ มันจะเป็นการตัดเงิน carry เรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นโรมมิ่งไม่ควรตัดเงินเพื่อนนะครับ สิ่งที่เราควรทำจังหวะที่ carry เรากำลังวิ่งกลับมาเลน เราควรเลี้ยง creep ไว้หน้าป้อมก่อนครับ เพื่อทำให้ carry ของเราเมื่อวิ่งมาถึง เขาจะได้มี creep ครับ เขาจะสามารถเก็บเงินจาก creep ได้ ต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ creep ในเลนอีกแล้วครับ สิ่งที่โรมมิ่งควรทำคือ อย่าไป last creep แข่งกับ carry ในเลนนะครับ บางคนคิดว่าออกไอเทม roam มาแล้ว สามารถ last creep แข่งได้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเรา last creep แข่งปุ๊บ เงินเราจะได้เต็มๆครับ เอฟเฟกของไอเทม roam จะไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไป last creep แข่ง carry เด็ดขาดเห็นไหม มันยังได้ 62 ทองเท่าเดิมครับ อย่าไป last creep แข่งเด็ดขาดครับ สิ่งที่เราทำได้คือสามารถช่วย wave creep ได้ครับ อย่างนี้ปุ๊บรวบมาแล้วก็วิ่งออกมาครับทำให้ carry ของเราสามารถเคลียร์ creep ได้เร็ว last creep ได้ง่าย แบบนี้ทำได้ครับ แต่ห้าม last creep แข่งเด็ดขาด และนี่ก็คือแนวทางการเล่นโรมมิ่งและหน้าที่ของโรมมิ่งแบบคร่าวๆนะครับ ย้ำนะครับนี่แค่แบบคร่าวๆ ถ้าคุณกดไปดูคลิปด้านล่าง มันจะเป็นการสอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับ แบบที่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนจากช่องไหนเลย แล้วมันจะทำให้คุณเล่นโรมมิ่งได้เก่งขึ้นแน่นอนครับ ถ้ากดไปดูไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตไอเทมของฮีโร่ตัวนี้นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งไม่มีเซตไอเทมตายตัวครับ มันเป็นตำแหน่งที่ต้องออกของแก้ทางฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เริ่มจากชิ้นแรกก่อนเลยครับ ชิ้นแรกของฮีโร่ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัว burst อาจจะออกเป็นไอเทม roam อย่าง Soulstorm Bat หรือไม่ถ้าฝั่งตรงข้ามมี CC เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็น stun slow ก็สามารถออก Bracer มาล้างได้ครับ หรือแม้แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามหายตัวได้ ก็สามารถออกไอเทมอย่าง Ring of Terror มาได้เหมือนกันครับ หรือแม้แต่ถ้าเราต้องการ buff ทีม เราสามารถออกไอเทมอย่างโพไซดอนมาได้เหมือนกันครับ ไอเทมชิ้นแรกจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมครับ แต่ว่าชิ้นแรกที่บังคับออกแน่นอนก็คือไอเทม roam ชิ้นเล็กครับ เราสามารถออกได้ตามสถานการณ์เหมือนกันครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้มันต้องออกครับ ไม่งั้นเราจะไปแชร์เงินแล้วก็ดูดเวลจากเพื่อนร่วมทีม มันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเราจนนั่นเองครับ หลังจากเราขึ้นไอเทม roam ชิ้นเล็กได้ ชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็น Gilded Greaves ครับ แล้วก็อัปเกรดไอเทมเป็นไอเทม roam ชิ้นใหญ่ครับ ไอเทม roam ชิ้นใหญ่ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกม ต่อไปก็จะเป็นไอเทมชิ้นที่ 3 ครับ ชิ้นที่ 3 สามารถเลือกได้ครับ บางคนก็ออกเป็น Aegis บางคนก็ออกเป็นไกอาหรือบางคนอาจจะออกเป็น Nightplate แล้วก็ออกเป็นเข็มขัด แล้วค่อยอัปเกรดเป็นไอเทมชิ้นใหญ่อย่างพวก Aegis Shield of the Lost หรือแม้แต่เข็มขัดก็อาจจะอัปเกรดเป็นไอเทมอย่างไกอาหรือ Material of Toy การออกไอเทมมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบครับสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งสำหรับคลิปสอนเล่นตำแหน่งโรมมิ่งแบบละเอียดผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการออกไอเทม rune พลังแฝง แนวทางการเล่นและหน้าที่ต่างๆของโรมมิ่งผมเคยทำไว้ในคลิปนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูคลิปนั้นมันจะทำให้เราสามารถเล่นโรมมิ่งได้เก่งขึ้นแน่นอนครับ เป็นการสอนแบบละเอียดยิบแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ผมกล้ารับรองเลยครับ เพราะฉะนั้นการออกไอเทมของฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งมันไม่มีไอเทมตายตัวครับ มันต้องออกไอเทมแก้ทาง แล้วก็จะมีน้องๆในช่องบางคนถามมานะครับว่าส่วนตัวผมออกแบบไหน ส่วนตัวผมจะออกเป็นแบบนี้นะครับ ออกเป็นไกอานะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Shield of the Lost บางเกมผมก็ขึ้นเป็น Aegis นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกม ส่วนตัวผมขึ้นไกอาเสร็จก็จะขึ้นเป็น Shield of the Lost ครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นไอเทมอย่าง Material of Toy ครับ แล้วก็ขึ้นเป็นไอเทมอย่าง Blade of Eternity หรือว่าก่อเกิดนั่นเอง แต่ว่าบางเกมผมก็ปรับเปลี่ยนจากทอยเป็นไอเทมอย่าง Meal of Pain เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมสำหรับเหตุผลที่ผมออกเป็นไกอาก่อนก็แน่นอนครับฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีสกิลในการฟื้นฟูพลังชีวิต มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะบางมากนะครับ มันเน้นการสร้างจังหวะมากกว่า มันไม่ใช่ฮีโร่ประเภทแท้งแบบถึกๆ เหมือนพวกเทนพวกอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะบางมากครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะโดน poke เลือดก่อน บางคนน่าจะเคยเจอนะครับ โดนฝั่งตรงข้ามใช้สกิลใส่เลือดเหลือแค่ครึ่งหลอด แล้วเราเข้าไปเปิดเราก็มีโอกาสที่จะตายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีไอเทมอย่างไกอาถ้าฝั่งตรงข้าม poke เลือดมา มันมี passive ในการฟื้นฟูพลังชีวิตได้จากการ poke เลือด รวมถึงไอเทมชิ้นนี้ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ ได้พลังชีวิต แล้วก็ได้ต้านทานเวทด้วยครับ แถม passive ฟื้นฟูพลังชีวิตค่อนข้างจะตอบโจทย์มากครับสำหรับไกอา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่นกบเขียวแบบละเอียดครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ